สุขใสครับจากโซนศูนย์สามครับ
ลูกสาว
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับยินดีต้อนรับด้วย ยินดีด้วยนะครับครับก็เรียบร้อยครับนักการนะครับขอขอบคุณท่าน ดี ซี โอ และท่าน ซี เอฟ ซี โอ นะครับที่ได้ให้เกียรติ อีกสองท่านนะครับขอแสดงความยินดีและยินดีต้อนรับครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณอินทัศน์จุนแก้วครับ จากโซนศูนย์สามครับ เรียนเชิญเลยครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและยินดีต้อนรับสู่บ้านไทยซัมซุงนะครับ และอีกหนึ่งท่านครับ ยินดีต้อนรับนะครับและขอเรียนเชิญครับ คุณนันยนัทเสลรัตน์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ จากโซนศูนย์สามเช่นเดียวกันนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และก็ยินดีต้อนรับท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับในวันนี้ ครับทั้งที่ขึ้นมาบนเวทีนี้และที่ติดภารกิจไม่ได้เดินทางมานะครับ ครับขอบคุณท่าน ซี เอฟ ซี โอ คุณชายโยนิตมากครับขอบคุณท่าน ดี ซี โอ ครับ